วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เป็นเกม Roblox Map ของ All Star นะครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมไม่ใช่แค่ว่าผมสุ่ม อาร์ วี อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ All Star ได้ประกาศนะครับผมตัวละครนะครับที่จะมาในอัปเดตนะครับ ซึ่งเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆครับแฟนวันพีซหลายๆคนนะครับ คือตอนหน้าวันอาทิตย์นี้ที่กำลังจะถึงเนี่ย ตัวของ gear 5 จะถูกเปิดเผยแล้วนะครับ เป็นแอนิเมชันที่เป็นครั้งแรกอ่าไม่ใช่ The Movie อะไรนะ แต่ว่าจะเป็นแบบตอนๆนะครับ ก็ทำให้ตัว gear 5 เนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากๆ All Star ก็เลยทำการจะเพิ่มเข้ามา ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเพิ่มในอัปเดตนี้หรือเปล่า แต่ว่าเอาเป็นว่าตัวของ All Star เนี่ยกำลังจะมี gear 5 ลูฟี่แน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็น 7 ดาวแน่ๆครับทุกคนครับไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์วิดีโอนี้คนละหนึ่งทีครับ ขอสัก สามพัน ไลค์เพื่อต้อนรับการมาของ gear 5 ลูฟี่ครับผมด้วยครับ เพราะว่าพวกเรานั้นรอกันมานานมากๆครับ อย่างที่บอกครับว่าไม่ใช่แค่ Made in Heaven นะครับ หรือว่า Over Heaven เอ่อ Made in Heaven นะครับผมของ Pucci นะครับ แต่ว่าจะเป็นนี่ครับผม ฉันได้ยินเสียงของเสียงของกรองกองอะไรสักอย่างอ่านี่ฮะทุกคน นี่ครับ gear 5 ลูฟี่นิกะนิกะนี่ฮะโห ก็ผมคิดว่า ผมคิดว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆครับ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของลูฟี่เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ว่าตัวของ skill กดเนี่ยเท่าที่ดูนะ มันใช่เลยครับ มันคือการที่ลูฟี่นั้นใช้หมัดอันนี้นะครับ ต่อยลงกับพื้น น่าจะทำ damage ทั้ง map นะครับ แล้วก็ผมว่าตัวโหดขนาดนี้นะ มันไม่ได้มีไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน อันนี้คือผมเพิ่งตื่นมาแล้วก็มาดูเลยนะครับ เพราะว่ามันจริงๆมันมาช่วงประมาณห้าโมงนะครับ เอ่อ แล้วก็เท่าที่ดูนะครับ ตอนนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าท่ายืนเขายังเป็นแบบไม่มีแอนิเมชันนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นตัว 7 ดาวแหละ แต่ว่าตัวแอนิเมชันมันยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็วันอาทิตย์นี้เราก็จะได้เห็นนะครับ ตัวของแอนิเมชันลูฟี่เกียร์ 5 นะครับ ที่เป็นร่างนี้นะครับ นิกะเนี่ยนะฮะ ก็ดูประมาณสักสามรอบไปแล้วกันนะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูนะครับ สามารถไปดูได้ใน Discord ของ All Star นะครับ อย่างที่บอกครับว่าไม่ใช่แค่ Made in Heaven นะครับ มีลูฟี่เกียร์ 5 ด้วย แต่ก็อาจจะต่อแถวเข้าหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าถ้ามันยัดเข้ามาทีเดียวเนี่ย คอนเทนต์มันเยอะเกินนะ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมมันไม่เอาลูฟี่เกียร์ 5 เข้าวะ สรุปคือมันเอาเข้านะครับทุกคนครับ และนี่นะครับผมก็คือ ตัวของฟุตนะครับที่ได้ทำการประกาศมานะครับว่าอันนี้คือเป็นตัวที่จะก่อน Made in Heaven นะครับเท่าที่ดูนะมันเหมือนประมาณว่าจะเอาลูฟี่เข้าก่อนนะครับเท่าที่มันเขียนนะครับรอดูกันอาจจะเป็น Pucci มาก่อนแต่เท่าที่ดูเท่าที่มันเขียนเนี่ยตัวของลูฟี่เกียร์ 5 จะมาก่อน Pucci ก็ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์นะครับทุกคนในวิดีโอนี้ก็จะมาสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับก็ใครที่จะดู Discord All Star นะครับหาได้จากตัวของ Roblox All Star ข้างล่างมันจะมี Discord ของเขานะครับสามารถเข้ากันได้เข้าไปดูได้เช็คได้เพราะว่าตัวพวกนี้จะมี sneak peek เยอะมากนะครับแล้วก็ไอ้ฟุตเนี่ยค่อนข้างจะบ่นเยอะนะครับแล้วก็บิดเยอะก็รอดูแล้วกันในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอด้วยนะครับผมในวิดีโอถัดไปก็จะเป็นอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี้ยตัวลูฟี่เกียร์ 5 ก็จะมาแล้วนะครับที่เป็นอนิเมะแล้วก็ตัว All Star ด้วยก็รอดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ